ถ้าบ่ถูกว่ะ นี่ไง เอาใส่เลยเนาะ แต่ปลาวนมาทีละ นั่นดิ เด้อ เดี๋ยวกันเด้อ อุ้ย บ่อยู่ ต้มสิวะ
มันหย่อนแสงวะ
เบ็ดบ่คมหรือเปล่า
จักแล้ว
บ่คมอยู่นะ
อู้ แม่เอ๋ยมาจิบล่ะ เอ้ย ไม่ธรรมดาดอก ดอกนี้
ตื่นซะเนาะ
ว่า
วนมาครับ ให้เสียที่บ่ดอกวะ หยอกกันไปหยอกกันมา มันตื่นนี้วะจ๊ะ
บ่ นี่มันเข้าลูกตัวนี้ที่นี่ มันฝ่างัดเอาไปหยัง ตัดเอา เข้าลูกมันสิพาลูกเดินปั๊บโดนจึกเลยล่ะ บางโพดเว้ย ก็บ่คิดว่าจะให้กูถ่ายรูปเนี่ย โอ้ พูดมันเลื่อนออกขวาแล้วพุ่น ปลาว่าท่านเข้าหาลูก
ออกเลยบ่
บ่
มันโดนเขา โอ้ย คือสูนคอยอยู่เนาะ มันแล่นต่ำมือถือเดี๋ยวนี้
เออ น้ำมันตื้นนำแหละมั้ง จังหวะเหยื่อเฮาบ่ได้ลง อันนี้โพด
หยังเฮ็ดแต่พอสูนเลย เฮ็ดแต่คักโลดนะ นี่นะ
พูดแม่อยู่ทางนอก
ตัวเดียววะ
ก็สิเหลือตัวเดียวนี่ล่ะ ก็บ่เป็นหยัง มันยังสูนมันยังหยังอยู่ อยากให้มันเข้ามาเอาลูกมันพาย่างก่อนนี่ สามลมมา
มันย่างออกจากนี่ให้มันออกไป
บ่ต้องไปไล่ บ่ต้อง อยู่แถวนี้